การทำโบไว้ทุกข์แบบง่ายนะครับ เราจะใช้ริบบิ้นขนาด หนึ่งเซนนะครับ แล้วก็พาดไปกับแบบตามภาพที่เห็นนะครับ จากนั้นเราก็จะมัดนะครับ โดยซ่อนเข็มกลัดไว้ด้านหลัง สำหรับโบไว้ทุกข์นะครับ ถ้าในการประดับที่ถูกต้องเนี่ย จะประดับไว้ที่อกด้านซ้ายนะครับ หรือ บริเวณแขนเสื้อนะครับ โดยอยู่ต่ำกว่าไหล่ลงมาไม่เกินสองนิ้วนะครับ โดยโบเนี่ยมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้วนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมของเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ความเหมาะสมของสถานการณ์ในการใช้นะครับ ในการประดับโบไว้ทุกข์ที่เหมาะสมนะครับ อาจจะเป็นชุดทำงาน ชุดไปรเวท เวลาที่เราไปข้างนอกนะครับ แล้วเราคิดว่าเราไม่อยากใส่เสื้อดำ เราใส่เสื้อขาว หรือเสื้อพื้นสีสุภาพ แต่ เพื่อเป็นการไว้ทุกข์เนี่ย เราสามารถประดับได้นะครับ